อย่างแรกให้เข้าตัวเกมโปรก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับ ว่าให้ทำยังไงดูคลิปนะครับ ไม่ใช่ข้ามนะ บอกเลยว่าข้ามเล่นไม่ได้นะครับ โอเค พอถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคนดู ให้คนดูนะครับ เปิดล็อกนะครับ ไม่ใช่คนดูดิกูไม่ได้อัด YouTube นี่หว่าเนี่ยเปิดล็อกเนี่ยอันนี้คือล็อกหัวนะครับ เนี่ยเปิดล็อกนี่เอออันนี้คือเปิดฟังก์ชันล็อกนะครับ โอเค อันนี้คือแบบเป็นไฮไลท์นะ แบบล็อกหัว อันนี้ก็มันเปิดล็อกหัวอยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ FOV นะครับ FOV ก็คือไอ้วงกลมๆอ่ะ ไอ้วงกลมถ้าเกิดสมมติเราอยากว่าให้เราล็อกแบบว่ากว้างๆอ่ะก็ปรับให้สุดเลยนะครับ เออปรับให้สุดแม่เลยอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ อันที่สองก็คือโปรมองนะครับ อันนี้โปรมองนะให้กดเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกดเลือกอันนี้ครับ อันนี้เป็นบล็อกนะครับกับเส้นนะ เปิดแค่สองแค่สองสามตัวนี้ก็พอแล้วนะครับ โอเค เปิดแค่นี้นะครับ แล้วกดบนขวานะครับ เหมือนเป็นสี่เหลี่ยม เอ้ยสี่เหลี่ยมพี่อะไร X กากบาทอะเออ กดไปแล้วก็ล็อกอินรหัสนะครับ โอเค หลังจากล็อกอินรหัสเสร็จนะครับ ผมให้พับจอนะครับ แล้วก็เข้าตัวเกม Free Fire Max นะครับ
O despertar da música te guiará até a vitória.
อ่ะ หลังจากเข้า Free Fire Max เสร็จนะครับ ก็ให้เข้ารหัสเดียวกันนะ แล้วก็เล่นสร้างห้องนะครับ โอเค แล้วกดเข้าไปนะหลังจากนั้นปุ๊บก็ให้อีกคนหนึ่งทีมอ่ะ หรือคุณเราเป็นคนกดหรือใครคนกดก็ได้นะครับ ให้กดเริ่มเกมเข้าไปก่อนนะ อันนี้คือสมมุตินะครับ สมมุตินะครับ ใช้จริง ๆ แบบนี้นะ ให้เราเข้า Free Fire Max เพื่อเข้ามาซื้อปืนนะครับ อ่ะ หลังจากนั้น เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนให้เราถึงหน้าซื้อปืนก่อน ซื้อปืน โอเค หลังจากซื้อปืนนะครับ ซื้อปืนเสร็จปุ๊บ พับจอ เข้าตัวเกมโปรต่อ มันก็จะเด้งขึ้นอย่างนี้นะ ก็กดตกลงมาครับ แล้วก็กดเริ่มเกม มันก็จะเด้งเข้าห้องให้เรานะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค หลังจากเข้าเสร็จนะครับ ให้เราเอา3นิ้วเคาะจอ2ทีนะครับ
Enemy spotted.
อ่ะเคาะจอ2ทีก็คือติดแล้วนะครับ โอเค ลองวิ่งไปดู เดี๋ยวเราจะเห็นมองทะลุนะครับ เห็นไหมเห็นมองทะลุแล้วนะ นี่ นี่นะครับ เปิดล็อกหัวไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะล็อกหัวนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากให้ล็อกหัวแบบพี่นะครับ ให้เปิดตรงนี้นะครับ การควบคุมเองนะ แต่ว่าเป้ามันจะไม่ล็อกเลยนะ เปิดเริ่มต้นไว้ก็ได้เริ่มต้นไว้ก็ได้ แต่ว่าเป้ามันอาจจะยังไม่เข้าหัวเลยเว้ย
First blood.
ไอ้เชี่ยอย่างคมอ่ะยัดลูกโอเค เดี๋ยวสมมุตินะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดเราเล่นจบแล้วใช่ไหมเราก็กดพับจอนะครับ แล้วก็เข้าตัวเกม Free Fire Max ทำอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่โดนแบนนะครับ ถ้าใครไม่ทำโดนแบนนะ เออ พอเข้า Free Fire Max แล้วขึ้นอย่างนี้ไหมกดตกลงนะครับ แล้วกดเริ่มเลยปะมันก็จะเด้งเข้ามาในห้องแบบนี้ปกติ อันนี้ Free Fire Max นะครับ ก็คือทำแค่นี้นะครับสลับตัวเกมไปสลับตัวเกมมา
O despertar da música te guiará até a vitória.
นะครับ ตอนเข้าห้องให้ใช้ตัวเกมธรรมดา ตอนเล่นให้ใช้ตัวเกมโปรนะครับจำไว้นะครับ